พระองค์เตือนไว้ว่าให้ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจ ไม่ว่าภาวนาบทใดข้อใด ย่อมเป็นไปเพื่อความบรรลุมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพานได้ทุกอย่าง ถ้าหากว่าภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก นึกถึงความตายได้ทุกลมหายใจยิ่งวิเศษ เพราะว่าความตายนั้น ไม่ใช่ว่าเรานึกถึงความตายมันจะตายเร็วเข้า ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นอุบายเตือนจิตที่ประมาทมัวเมา จิตเมื่อมันประมาทมัวเมาแล้ว ไม่นึกไม่เห็นความตายของตัวเอง แม้คนอื่นจะตายกี่ร้อยกี่พัน ใจมันก็ไม่สลดสังเวช นั่นคือว่ามันไม่รู้สึก เราต้องนึกในใจเจริญในใจ เตือนจิตใจดวงผู้รู้ภายในตัวภายในใจนี้ให้รู้สึกสำนึกในใจของตัวเอง ว่ามรณะคือความตายนี้ มันขยับเข้ามาเลื่อนเข้ามาใกล้เข้ามา ประมาทเมื่อใด บาปอกุศลเก่าของตนมาตามถึงเมื่อใดเวลาใดก็ตายเมื่อนั้นเวลานั้น ไม่มีใครจะไปช่วยได้มรณะภัยคือความตายนี้ ท่านเปรียบอุปมาเหมือนสุนัขไล่เนื้อ มันทันที่ไหนมันก็กัดเนื้อที่นั้นให้ตาย ไม่ว่าจะที่ภูเขาที่ราบที่น้ำที่บกที่ไหนก็ตาม มันทันแล้วมันก็กัด เหมือนสุนัขไล่เนื้อ อันความตายของคนเรานี่ก็เหมือนกัน เวลามันไล่มา มันไม่ไล่เหมือนสุนัข มันไล่อยู่ภายในดูให้ดีคิดให้ได้ บางคนไปรถยนต์ รถยนต์คว่ำ ตายในเวลานั้น ทั้งรถก็มี ตายเหลือไว้ก็มี ไปตายโรงพยาบาลก็มี ยังไม่ถึงโรงพยาบาลตายก็มี บางคนไปเครื่องบิน เครื่องบินตก ก็ตายอีกเหมือนกัน หลบหลีกไม่ได้ บางคนนั่งอยู่สบายสบายนี่แหละ เกิดลมขึ้นมาเกิดเส้นประสาทโลหิตฝอยแตกขึ้นมา ก็ตายก็มี นอกนั้นยังจะมีด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์กระทบกระเทือนขึ้นมาอีก ก็ตายได้ทั้งนั้น แล้วเราจะมามัวหลับมัวไหลเพลิดเพลินเจริญตาอยู่ได้หรือ ไม่รีบเร่งภาวนา จะต้องตั้งใจขึ้นมาระลึกขึ้นมาทีเดียวว่า ตายเวลาใดก็จะให้อยู่ดีไปดีได้แก่ละกิเลสความโกรธในใจของตน ให้หมดไปเสียก่อนละความโลภความอยากได้ในใจให้หมดให้สิ้นไปเสียก่อนละความหลงให้หมดให้สิ้นไปเสียก่อน มันจะตายเมื่อใดเวลาใดเป็นเรื่องของความตายใจไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนดูตัวอย่างพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย เมื่อพระองค์จะเสด็จดับขันเข้าสู่นฤพานพระพุทธเจ้าของเราไม่มีการสะทกสะท้านย่านกลัวต่อมรณะภัยคือความตาย ในกลางวันวันนั้นพระองค์เสด็จ เดินทางตลอดวันจนถึงพบค่ำจึงมาถึงสวนไม้ลังใกล้เมืองกุสินารา พอมาถึงเข้าสั่งพระอานนท์ให้ทำสะอาด เอาผ้าสังฆาปูพระองค์ก็เข้าบรรทมนอนสีหไสยาสน์ไม่มีความสะทกสะท้านย่านกลัวต่อมรณะภัยคือความตาย หลังจากบรรทมเสร็จเรียบร้อย ก็ตรัสพระธรรมเทศนาแสดงให้สาวกทั้งหลายฟังว่าขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายแล้วมีความเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ย่อมมีความเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปอย่างนี้แหละ ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ดูเราตถาคตให้ดี ว่ารูปประขันธ์นั้นไม่มีอะไรที่จะมาแก้ไขได้ยาในโลกไม่มีประโยชน์อะไร เมื่อถึงคราวแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้ พระองค์ไม่กลัวนอนสีหไสยาสน์ร่างกายสังขาร ลุกไปมาไม่ได้แล้วแต่พระธรรมเทศนาพระองค์เทศตลอดคืนก็ว่าได้เทศนาสั่งสอนอย่างนั้นจวนจะสว่างพระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จ ดับขันเข้าสู่นฤพานไป พระพุทธเจ้าสอนสาวกในขั้งพุทธกาล ท่านให้ละทิ้ง อย่ามายึดเอาถือเอา ไม่ให้มาติดชาติติดตระกูลไม่ให้มาติดตัวติดตนติดสมมุติต่างๆท่านให้ภาวนาลูกเดียว ท่านให้ละกิเลสให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป ก่อนชีวิตจะแตกดับตายไป ละกิเลสความโกรธให้หมดละกิเลสความโลภความหลงให้หมดไปสิ้นไป จิตใจจะได้เข้าถึงความสงบระงับเยือกเย็น ในกายวาจาจิตของตัวเอง ต่อไปอย่าเป็นคนประมาท ความตายมันใกล้เข้ามา ความแก่ชรามันใกล้เข้ามา ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันมาเตือนจิตใจเราอยู่ทุกวันคืน เหตุนั้นอย่าได้ประมาท ผู้ประมาทเหมือนคนตาย คนที่ตายแล้วทำอะไรไม่ได้ นั่งภาวนาไม่ได้ เดินจงกรมไม่ได้ ฟังธรรมไม่รู้เรื่อง นั่นคือคนตาย เมื่อพวกเรายังไม่ถึงขั้นแตกตาย ให้เลิกสดับรับฟัง จดจำธรรมะคำสั่งสอนได้แล้ว ก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดความสงบสุขเยือกเย็น เห็นจริงเห็นแจ้ง ในทุกภัยในวัฏสงสาร จะได้เลิกละ กิเลสให้มันหมดไปสิ้นไป ก่อนความตายจะมาถึง